สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนมีนาคม 2567 นะคะอาจารย์ขอขอบคุณนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะเรามาเริ่มต้นการอ่านดวงด้วยไพ่ Oracle ชุดจุดเทียนนะคะไพ่จะบอกเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับท่านบ้าง จากพลังงานไพ่ Oracle นะคะ ไพ่วันนี้นะคะเหมือนกับว่าจะมีใครบางคน ช่วยเหลือท่านนะคะไม่ว่าท่านจะอยู่ในสถานการณ์อะไรก็ตามจะมีคนคอย ฉุด ดึงท่านขึ้นไปนะคะ ทำให้ท่านหลุดพ้นจากปัญหาอุปสรรคได้เจอปัญหาอะไรก็มีพลังงานช่วยเหลืออยู่นะไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หัวหน้าเจ้านายมีคนที่รักเมตตาท่านอยู่เสมอ ท่านจะไม่ลำบากเวลาเจอสถานการณ์คับขันท่านก็จะหลุดพ้นกับปัญหาได้ท่านยังมีพลังบุญที่หนุนดวงท่านอยู่นะไพ่ใบนี้นะ ในตำแหน่งการเงินนะคะท่านจะ ยังมีโอกาสในช่องทางการทำมาหากินได้หลายรูปแบบได้นะคะมีอะไรที่พิเศษ กับท่านอยู่เสมอมีคนรักคนเมตตา นะคะที่จะเข้ามาให้การสนับสนุน ในเรื่องของ การค้าขายการเจรจาติดต่อในเรื่องของงานอย่างเงี้ยนะมันก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการหาเงินหารายได้ของท่านนะหัวใจสีแดงเนี่ยแหละมันคือความรักความเมตตาของ คนทั่วๆไปที่ เหมือนให้ความเชื่อถือให้ความศรัทธาในตัว ชาวราศีสิงห์อยู่แล้วอ่ะนะคะก็จะเข้ามาสนับสนุนนะคะอาจารย์มองงั้นเลยนะคะ ไพ่ประกาศความสำเร็จนะคะ เพราะท่านมีความสามารถนะคะคนจึงเชื่อถือศรัทธาในตัวท่านและท่านก็ได้รับโอกาสนั้นจาก คนในสังคมได้ด้วยนะคะ สหชาติเป็นการคอนแทคการติดต่อกับคนในสังคมต่างๆนานาเนี่ยเขาก็จะประทับใจในความสามารถของท่านในบุคลิกภาพใน ความมีน้ำใจหลายๆอย่างของท่านท่านจึงมีเสน่ห์มีคนที่แบบ รักนะมันไม่เชิงความรักชู้สาวนะคะไพ่อย่างเงี้ยนะคะมันเป็นเชิงที่คนเขาศรัทธาอาจารย์มองงั้นเลยเมื่อเกิดแรงศรัทธาก็จะเป็นแรงที่ทำให้ท่านมีช่องทางในเรื่องของโอกาสทำมาหากินเนี่ยมันมากๆเลยเนี่ยเห็นไหมคะไพ่ขึ้นดีมากเลยจับปลาตัวโตก็แปลว่าได้โชคลาภก้อนใหญ่นะคะบ้านท่านเนี่ยตำแหน่งบ้านด้วยที่อยู่อาศัยเนี่ย รับพลังโชคลาภบางท่านก็อยู่ใกล้แหล่งน้ำก็มีนะ บ้านดีอยู่อาศัยแล้วร่มรื่นร่มเย็นอยู่แล้วมีแต่โชคลาภเข้ามาตลอดนะความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ดีนะคะในตำแหน่งถัดไปนะคะไพ่ใบนี้จะแปลว่าอยู่ในกฎเกณฑ์นะคะ มันไม่ได้มองในความเลวร้ายเสมอไปนะอันนี้บุตรบริวารลูกน้องท่านจะเป็นคนที่ เขาเรียกคุมเข้มก็ได้ในเรื่องของกฎระเบียบกับลูกน้องบริวารท่านจะใช้ความ เขาเรียกว่าเข้มในเรื่องกฎเกณฑ์กติกาไม่นอกกรอบอ่ะคือเรื่องของกฎเกณฑ์นี่ต้องเป๊ะไม่ทำผิดกฎหมายไม่ทำผิดกฎระเบียบนั่นเองนะคะในตำแหน่ง อุปสรรคปัญหาโอ้ไม่มีเลยค่ะมีแต่เงินไหลเข้ามาเทมาเนี่ยเงินกองเต็มโต๊ะเลยท่านมีแต่มีโชคลาภได้เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามานะคะ พลังงานใบถัดไปความรักอาจจะต้องระวังเรื่องของความหวาดระแวงกันบ้างนะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามอย่าให้ฝ่ายหนึ่งต้อง ถ้าเราเห็นปฏิกิริยาอีกฝ่ายหนึ่งว่ามีประเด็นปัญหาความไม่เข้าใจต้องรีบเคลียร์อย่าให้เขาเข้าใจเราผิดไปไกลนะคะ ในตำแหน่งสุขภาพระวังเรื่องของ นิ้วล็อกนะคะการใช้กำลังข้อมือนิ้วอะไรมากจนเกินไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมอุปถัมภ์ดีค่ะอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ ทำให้ชาวสิงห์ประหลาดใจก็ได้อยู่ๆก็ไม่คิดว่าจะได้เลื่อนสองขั้นก็ได้อะไรแบบเนี้ยคือผู้ใหญ่สนับสนุนมากนะคะในตำแหน่งการงาน ดีค่ะ มีคนคอยช่วยเหลือคอยแนะแนวทางดีๆให้กับท่านก็ได้นะคะมีคนคอยให้กำลังใจตลอดงานได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะโชคลาภก็เป็นสิ่งที่หนึ่งได้จากความสามารถของตัวท่านเองได้หรือลาภลอยก็ได้นะคะท่านสามารถเนี่ยค่ะมีโชคลาภลอยเข้ามาแล้วก็ได้เงินจากความสามารถสรุปไพ่ใบสุดท้ายมีคนแสดงความยินดีกับท่านเยอะแยะไปหมดนะ เพราะท่านเป็นคนน่ารักเป็นคนจิตใจดีจึงมีแต่คนอยากเข้าหานะคะมีอะไรก็มีคนให้การสนับสนุนนั่นเองนะคะโอเคแล้วต่อด้วยไพ่ทาโร่ค่ะ พลังงานไพ่ทาโร่ขึ้น3ดาบนะคะอาจจะมีความวิตกกังวลใจบ้างนะคะในบางสิ่งบางอย่างแต่นั่นแหละความวิตกกังวล อันนั้นมันก็ไม่ได้มาเป็นจุดอ่อนแอในดวงท่านถึงขั้น ท่านหยุดชะงักกับการทำมาหากินของท่านนะฮะไพ่สเตนไพ่สังฆราชเนี่ยท่านจะมีสติปัญญาที่ใคร่ควร มีเหตุมีผลแล้วก็ รู้จังหวะที่จะ เหมือนกับแก้ไขปัญหาเนี่ยท่านจะรู้การเข้าชาร์จปัญหาแบบไหนอย่างไรทำให้ ปัญหาอุปสรรคมันคลี่คลายแล้วเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะไพ่10เหรียญ นะท่านเป็นคนที่ทำอะไรก็มีความรับผิดชอบสูงมากๆนะคะชาวราศีสิงห์ไม่ทิ้งงานไม่ทิ้งเพื่อนนะคะมีความรับผิดชอบมี การรักษาคำพูดอยู่ในแบบ ครรลองของชีวิตที่ดีอยู่ในความซื่อสัตย์นะคะของซื่อสัตย์ต่อตัวเองต่อผู้อื่นเป็นอย่างดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างเหล่านี้แหละมันจึงหนุนทำให้ท่านเนี่ย ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะอยู่ คู่แบบเขาเรียกว่า อยู่ตลอดไปอ่ะนะคะความสำเร็จอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านน่ะมีโอกาสมากกว่านะคะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆ ในเรื่องช่องทาง นะเพราะความรับผิดชอบความใส่ใจในความรู้สึกของคนอื่นด้วยการแคร์คนอื่น นะและการ มุ่งมั่นการ กล้าเผชิญกับปัญหาการรู้จักแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย นะคะในรูปแบบ การวางตัวของท่านนะคะชาวสิงห์ ยิ่งไพ่ประจำราศีขึ้นมาท่านจะรู้ว่า อะไรที่มีปัญหาเนี่ยท่านจะไม่ได้ปะทะนะลักษณะเห็นไหมไพ่ท่านจะเหมือนกับอ่อนโยนอ่อนน้อมเข้าหาคนอื่นเป็นนะ แล้วก็ไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ อ่อนโยนอ่อนน้อมไม่ได้แปลอ่อนแออาจารย์บอกก่อนนะว่าท่านมีสเตรนกับราชินีไม้เลยนะท่านไม่อ่อนแอแต่ท่านเป็นคนมีเหตุมีผลด้วยนะคะหลายสิ่งหลายอย่างมันจึงตอบโจทย์ในเรื่องของความน่าศรัทธาน่าเชื่อถือนะคะที่คนจะให้ความ เคารพให้ความศรัทธาในตัวท่านอย่างเงี้ยมันจึงเป็นเหมือนเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้ท่านมีโอกาสในเรื่องของการหาเงินหารายได้ช่องทางเนี้ยมันจะเข้ามาเยอะมากๆเลย ในการวางตัวของท่านในความ ประพฤติปฏิบัติของท่านเนี่ยแหละจึงเป็นสิ่งที่ดีๆ ในเรื่องของการทำมาหากินนะคะคุณถ้าเรามีตรงจุดนี้อาจารย์ว่าทุกคนแหละไม่อดตายนะคะ ซึ่งชาวสิงห์เดือนนี้ท่านทำได้ดีมากเลยนะคะถ้าเป็นความรักก็เหมือนกันค่ะถ้ามีปัญหางองแงงท่านก็จะไม่ถึงขั้นแบบไปทะเลาะหรือไปอะไรท่านจะรู้ว่า อ่อนโยนเป็นยังไงอ่ะการคือถ้าเราผิดเราจะยอมรับผิดเราจะไม่ดึงดันไม่อะไรอ่ะเราจะยอมที่จะเปิดใจคุยกันไม่ปิดกั้นอะไรอย่างเงี้ย รู้จักอธิบายเหตุและผลทำให้ความรักท่านยังมั่นคงไปกันต่อได้นะคะไพ่ก็จะบอกประมาณนี้โอเคต่อด้วยไพ่ Miracle of Life นะคะ อ่ะใบนี้ออกมาอาจารย์เปิดเลยว้าวขึ้นมาพายุคลั่งคลั่งจะทำอะไรเอ่ย ทำงานนี่แหละทุ่มเทมากเลยค่ะ นะคะการที่อยู่เบื้องหลังคนอื่นเนี่ยก็คือการที่ท่านไม่ได้คิดว่าไม่ว่าเราจะอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะท่านก็ทำกับมันเต็มที่ใส่แบบพลังงานตัวเองไปเต็มร้อยในเรื่องของความรับผิดชอบนะท่านดีมากมายนะคะแล้วท่านก็รักครอบครัวเป็นคนกตัญญูกตเวทีกับพ่อแม่กับผู้หลักผู้ใหญ่ นะชาวสิงห์ทำได้ดีมากมายนะคะแล้วก็ไพ่บอกดีกว่าเดิมหลายสิ่งหลายอย่างจากการกระทำของท่านนี่แหละมันผลักดันทำให้ชีวิตท่านดีกว่าเดิมมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะหลายสิ่งหลายอย่างนะถ้าใครที่มีปัญหากับท่านเขาจะแพ้ภัยและยอมจำนนกับท่านแน่นอนค่ะโดยเฉพาะมีไพ่ เขาเรียกว่าแห่งกาลเวลาก็คือ เขาเรียกว่าทำดีได้ดีเราจะเห็นว่า ระยะเวลามันจะคลี่คลายไปเองแล้วจะเห็นความจริงเองนะคะเพราะฉะนั้นคนที่คิดไม่ดีคนปฏิบัติไม่ดีอ่ะ สักวันเราก็จะเห็นว่าเขาได้รับกรรม ที่ทำกับท่านน่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือท่านจะมีสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะอาจเป็นปู่ฤาษีก็ได้นะอย่างเงี้ยนะ ท่านจึงมีพลังงานแฝงที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้ท่านพ้น อันตรายทั้งปวงที่จะเข้ามาเข้าไม่ถึงตัวท่านนะคะนี่ก็คือพลังงานดวงของชาวราศีสิงห์นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ